ซีรีส์ Money Psychology จิตวิทยาเงินที่เปลี่ยนอนาคตได้ อี พี หนึ่ง ความเชื่อเรื่องเงินที่ฝังจากวัยเด็ก หนึ่ง Emotional Mirror ภาพสะท้อนแทงใจ คุณเคยรู้สึกไหมว่า ไม่ว่าเงินจะเข้ามาเท่าไหร่ มันก็ยังรู้สึกว่า ไม่พอ คุณพยายามทำงานหนัก ลงแรงมากขึ้น เรียนรู้วิธีหาเงินเก่งขึ้น แต่พอเงินเข้าบัญชี ความรู้สึกมั่นคงก็ยังไม่มา เหมือนมีหลุมบางอย่างอยู่ในใจที่เงินเท่าไหร่ก็กลบไม่มิด บางครั้ง คุณมีเงิน แต่กลับรู้สึกไม่กล้าใช้มัน ไม่กล้าให้คนอื่นรู้ว่าคุณมี และบางที ยังรู้สึกผิด โดยที่ไม่เข้าใจว่าทำไม หรือคุณเป็นแบบนี้ ได้เงินก้อนหนึ่งมาแล้วใช้มันหมดเร็วเหมือนมันร้อนอยู่ในมือ จากนั้นก็นั่งถามตัวเองว่า ฉันทำอะไรลงไปอีกแล้ว คุณไม่ใช่คนเดียว มีคนจำนวนมากที่หาเงินเก่ง แต่เก็บไม่ได้ มีมาก แต่รู้สึกน้อย มีสิทธิ์ใช้ แต่รู้สึกไม่คู่ควร คำถามคือ ทำไม มันไม่ใช่เรื่องของตัวเลขในบัญชี แต่มันคือเสียงในหัวที่ดังยิ่งกว่าเสียงของความจริง เสียงนั้นมาจากอดีต จากใครบางคนที่คุณเคารพที่อาจพูดว่า อย่าใช้เงินเปลืองเดี๋ยวไม่มีจะกิน คนรวยไม่ใช่คนดี บ้านเราไม่ได้เกิดมามี หยุดสักครู่ แล้วถามตัวเองอย่างซื่อตรงว่า คุณจำคำแรกที่คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเงินได้ไหม นั่นแหละ อาจเป็นรากของความรู้สึกไม่พอที่ตามคุณมาจนถึงวันนี้ เพราะตอนนั้น คุณยังไม่มีเกราะป้องกัน สมองของคุณเปิดกว้าง รับทุกคำพูดที่ได้ยินโดยไม่กรอง โดยเฉพาะคำพูดจากพ่อแม่หรือผู้ใหญ่ที่คุณไว้ใจ แม้คำพูดเหล่านั้นจะเกิดจากความหวังดี แต่มันแฝงพลังของความกลัว ความขาดและความไม่คู่ควร และมันฝังแน่นจนกลายเป็นความจริงส่วนตัว ที่คุณใช้มองโลกการเงินมาทั้งชีวิต ทุกครั้งที่คุณจะใช้เงินเพื่อดูแลตัวเอง เสียงเดิมก็ดังขึ้นในหัวว่า ฟุ่มเฟือยไปหรือเปล่า ระวังนะเดี๋ยวไม่มีเหลือ ฉันไม่ใช่คนแบบนั้น ความคิดแบบนี้ ไม่ได้ทำให้คุณฉลาดเรื่องเงิน แต่มันทำให้คุณไม่กล้าอยู่กับเงินอย่างเป็นมิตร และถ้าคุณไม่รู้เท่าทันเสียงเหล่านี้ มันจะทำให้คุณวิ่งหนีจากเงินหรือผลักมันออกไป แม้จะหาได้มากแค่ไหนก็ตาม เพราะสุดท้ายแล้ว คุณจะไม่มีวันเก็บสิ่งที่คุณไม่รู้สึกว่าตัวเองคู่ควรกับมัน ถึงเวลาแล้วหรือยัง ที่คุณจะหยุดวนลูปของความรู้สึกไม่พอและไม่คู่ควรนี้ลง และมองเงิน ด้วยสายตาที่เป็นอิสระจากอดีต สอง Deep Root Discovery รากลึกที่ซ่อนอยู่ เงิน ไม่ใช่แค่ตัวเลขในบัญชี มันคือ ภาษาที่ครอบครัวใช้พูดกับเรา ตั้งแต่เรายังไม่ทันมีเงินใช้เอง ตอนเราอายุสามขวบ เราเห็นพ่อถอนเงินจากตู้ เอ ที เอ็ม ด้วยหน้าตาเครียด ตอนห้าขวบ เราเห็นแม่ถอนหายใจเสียงดังตอนจ่ายค่าเทอม ตอนเจ็ดขวบ เราได้ยินคนในบ้านทะเลาะกันเพราะเงินไม่พอ และตั้งแต่ตอนนั้น สมองเราก็เริ่มจดจำว่า เงินคือความกังวล เงินคือความเจ็บปวด เงินคือความขาดแคลน ที่แย่กว่านั้นคือ เราไม่ได้แค่เห็น แต่เราฟังคำพูดเหล่านี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เช่น เก็บเงินยากจะตาย อย่าใช้ของแพง เดี๋ยวจะลำบาก เงินไม่ได้มีไว้เล่น มันเป็นของจริงจัง คนรวยมักจะหยิ่ง คนดีไม่พูดถึงเงิน สมองของเด็กไม่สามารถแยกแยะได้ว่า สิ่งที่ผู้ใหญ่พูดคือ ความคิดเห็นหรือความจริง และเมื่อคำพูดเหล่านี้ถูกฟังซ้ำๆ มันกลายเป็นโปรแกรมหลัก ฝังอยู่ในจิตใต้สำนึก โปรแกรมที่สั่งให้เรากลัวเงิน แม้ในวันที่เราหาเงินได้แล้ว เพราะสำหรับสมอง เงินไม่เคยเป็นเพื่อน มันคือสิ่งที่ต้องระวัง ต้องรีบใช้ หรือรู้สึกผิดถ้ามีมากเกินไป บางคนโตมากับภาพที่พ่อแม่ทะเลาะกันเรื่องเงิน บางคนเห็นพ่อแม่ต้องทำงานหนักจนไม่มีเวลาให้ แล้วสมองเรียนรู้ว่า เงินเอาเวลาจากคนที่ฉันรักไป ถ้าฉันอยากถูกรักฉันต้องไม่เป็นภาระเรื่องเงิน มันคือรากลึกที่ฝังไว้ว่า อย่าทำให้เงินเป็นเรื่องใหญ่ อย่ารวยเกินไปไม่งั้นจะไม่ปลอดภัย อย่าฝันไกลเพราะเงินไม่ใช่ของเรา และนั่นคือเหตุผลว่าทำไม แม้คุณจะหาเงินได้ดีในวันนี้ คุณก็ยังระแวงความมั่งคั่งของตัวเองอยู่เงียบๆ มันเหมือนมีสองเสียงในตัวคุณ เสียงหนึ่งอยากโต อยากสำเร็จ อยากมั่งคั่ง แต่อีกเสียงหนึ่ง กระซิบว่า ระวังจะเสียทุกอย่างนะ คุณจะรู้สึกขัดแย้งในใจเสมอ เพราะความต้องการกับความเชื่อมันสวนทางกัน และจนกว่าคุณจะขุดรากของความเชื่อเดิมนี้ขึ้นมาเห็น คุณจะยังติดอยู่ในวงจรเดิมซ้ำๆว่า หาได้มากแค่ไหน ก็ยังรู้สึกไม่พอและไม่คู่ควรอยู่ดี สาม Neurobehavioral Trap กับดักสมอง และเมื่อเราโตขึ้น ถึงแม้จะมีความรู้เรื่องเงินมากขึ้น เรียนการออม ลงทุน อ่านหนังสือการเงินเป็นสิบเล่ม แต่เราก็ยังวนลูปเดิมอยู่ดี เพราะมีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยถูกอัปเดตเลยนั่นคือ สคริปต์ความเชื่อในสมองลึกๆ สมองส่วนลิมบิก Limbic System คือสมองอารมณ์ มันมีหน้าที่ปกป้องเราจากสิ่งที่เคยเชื่อว่าอันตราย ไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง แต่มันยึดสิ่งที่เคยอยู่รอดได้ ถ้าในวัยเด็กคุณถูกปลูกฝังว่า เงินมากคือความเสี่ยง คนรวยคือไม่ปลอดภัย เงินคือต้นเหตุความเจ็บปวด สมองของคุณจะหาทางกำจัดเงินอย่างแนบเนียน ไม่ใช่เพราะคุณไม่มีวินัย แต่เพราะสมองกำลังช่วยให้คุณไม่เป็นอันตรายต่อตัวเองตามโปรแกรมเดิม นั่นคือเหตุผลที่คุณใช้เงินเร็วเกินไป คุณรู้สึกผิดเวลาจะเก็บเงินเยอะ คุณชอบแบ่งจนไม่เหลือให้ตัวเอง ไม่ใช่คุณเก็บเงินไม่ได้ แต่สมองของคุณกำลังช่วยให้คุณไม่ต้องเผชิญกับความรู้สึกที่เคยเจ็บปวดในอดีต สมองไม่ได้คิดเรื่องเงิน มันคิดเรื่องเอาชีวิตรอดทางอารมณ์ และสิ่งที่มันจดจำได้ดีที่สุด คือ ความรู้สึกที่เคยเจ็บ ดังนั้น แม้วันนี้คุณจะปลอดภัยแล้ว มีงาน มีรายได้ มีศักยภาพ แต่ถ้าสมองลึกยังเชื่อว่า การมีเงินคือการสูญเสียบางอย่าง รวยคือจะโดนเกลียด จะโดนทิ้ง มันก็จะช่วยคุณรอดด้วยการทำให้คุณรีบใช้เงิน แบ่งเงินจนไม่เหลือ หรือซื้อของบางอย่างเพื่อปลดปล่อยความรู้สึกผิดในใจ นี่ไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันคือระบบอัตโนมัติที่คุณไม่เคยมีโอกาสได้ตั้งคำถามกลับ และเมื่อคุณเริ่มรู้ทัน คุณจะเริ่มเห็นว่า การเปลี่ยนพฤติกรรมทางการเงิน ไม่ใช่แค่เรื่องการวางแผน แต่มันต้องเริ่มที่การปลดล็อกความเชื่อในสมองก่อน เพราะคุณไม่สามารถสร้างความมั่งคั่ง จากจิตใจที่ยังกลัวความมั่งคั่งอยู่ลึกๆ สี่ Pattern Recognition เห็นวงจรซ้ำเดิม ลองหลับตา แล้วย้อนดูชีวิตตัวเองในแต่ละช่วงเวลา ตอนคุณได้เงินเดือนครั้งแรก คุณเอาไปทำอะไร ใช้มันทันที เก็บไว้หรือให้คนอื่นจนไม่เหลือให้ตัวเอง ตอนที่คุณได้โบนัสก้อนใหญ่ คุณวางแผนไหม หรือรีบใช้ให้หมดเพราะกลัวจะหายไป มีช่วงไหนในชีวิตที่คุณรู้สึกว่ารวยมากไปก็อึดอัด กลัวคนรอบตัวจะเปลี่ยน กลัวคนอื่นมองว่าคุณเปลี่ยนไป หรือกลัวว่าคุณจะต้องรับผิดชอบมากขึ้น คนที่กลัวไม่มี มักจะพยายามหาเงินเร็ว แต่คนที่กลัวมี มักจะพยายามปล่อยมันไปเร็วขึ้น แบบไม่รู้ตัว และที่น่ากลัวที่สุดคือ บางคน sabotage ตัวเองแบบเงียบๆ ด้วยการทำพลาดซ้ำเดิมครั้งแล้วครั้งเล่า ใช้จ่ายแบบไม่รู้ตัว ลงทุนผิดซ้ำ ยกให้คนอื่นทั้งหมด เพราะสมองของเขาเชื่อว่า ความรวยคือความโดดเดี่ยว ความเสี่ยง ความไม่ปลอดภัย การเห็นวงจรนี้ คือจุดเริ่มต้นของการเปลี่ยนมัน และวันนี้ คุณเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมว่ามันไม่ใช่เรื่องบังเอิญ บางคนพยายามตั้งเป้าเก็บเงิน แต่พอเข้าใกล้เป้าหมาย กลับหาเรื่องใช้เงินไปกับของที่ไม่ได้จำเป็น บางคนทำงานหนักเพื่อสร้างรายได้เพิ่ม แต่พอได้เงินมากขึ้น กลับรู้สึกไม่สบายใจ แอบใช้มันเร็วขึ้นเพื่อคลายแรงกดดันที่มองไม่เห็น นี่คือพฤติกรรมซ้ำๆที่เกิดจากความรู้สึกไม่ใช่เหตุผล และตราบใดที่เรายังไม่มองเห็นวงจรนี้ชัดๆ เราก็จะเผลอทำพฤติกรรมแบบเดิมอีกครั้งในอนาคต ถ้าคุณสังเกตดีๆ คุณอาจมีแพทเทิร์นเหล่านี้ซ่อนอยู่ในชีวิต พอเริ่มมีเงินก็รู้สึกอยากแจกจ่ายออกทันที พอมีเงินเหลือก็รู้สึกผิดและหาทางเอาออกไป พอมีรายได้เยอะก็กลัวว่าจะต้องดูแลคนอื่นเพิ่มขึ้น นี่ไม่ใช่แค่เรื่องวางแผนการเงิน แต่มันคือเรื่องการเข้าใจจิตใต้สำนึกของตัวเอง เพราะทุกพฤติกรรมทางการเงินของคุณ สะท้อนบทเรียนในอดีตและภาพลักษณ์ตัวเองที่คุณยังไม่เคยตั้งคำถาม และเมื่อคุณเริ่มเห็นมันอย่างเป็นกลาง ไม่ตัดสินตัวเองไม่รู้สึกผิด คุณจะเริ่มเปลี่ยนมัน โดยไม่ต้องฝืน ห้า True Bomb ระเบิดความเชื่อเดิม คุณไม่ได้กลัวความจน คุณกลัวว่าถ้าคุณรวย คุณจะไม่เป็นที่รัก นี่คือประโยคที่ทำให้หลายคนเงียบไปหลายวินาที เพราะมันจริงเกินกว่าจะเถียง คุณไม่ได้กลัวไม่มี แต่คุณกลัวว่าถ้ามีมากไป คนจะไม่รักคุณเหมือนเดิม คุณกลัวคนในครอบครัวรู้สึกห่าง กลัวเพื่อนหาว่าคุณเปลี่ยน กลัวจะถูกอิจฉา ถูกเกลียด ถูกแซะ หรือกลัวว่า ตัวคุณเองจะหลงระเริง ความเชื่อพวกนี้ไม่ได้ผิด เพราะมันเคยช่วยให้คุณปลอดภัยในวัยเด็ก มันเคยเป็นเกราะป้องกัน แต่มาวันนี้ มันกลายเป็นโซ่ล่ามไม่ให้คุณก้าวหน้า และความจริงคือ ตอนนี้ คุณไม่ใช่เด็กคนนั้นอีกต่อไป คุณมีสิทธิ์คิดใหม่ คุณมีสิทธิ์มั่งคั่ง โดยไม่ต้องแลกกับความรัก ความดีหรือความเป็นตัวเองเลย คุณสามารถเป็นคนดีและมีเงินได้พร้อมกัน คุณสามารถเป็นคนถ่อมตัวและร่ำรวยได้พร้อมกัน คุณสามารถประสบความสำเร็จ โดยไม่ต้องทิ้งใครไว้ข้างหลัง เพราะความมั่งคั่ง ไม่ได้เปลี่ยนตัวตนของคุณ แต่มันขยายสิ่งที่อยู่ข้างในออกมาให้ชัดเจนขึ้น ถ้าคุณมีน้ำใจ เงินจะทำให้น้ำใจคุณไปได้ไกลขึ้น ถ้าคุณมีความรัก เงินจะช่วยให้คุณดูแลคนที่คุณรักได้ดีขึ้น หยุดมองเงินเป็นตัวร้าย เพราะมันเป็นแค่พลังงานกลางๆ มันไม่ดีหรือเลวจนกว่าคนที่ใช้มันจะตัดสินใจ ถึงเวลาปลดปล่อยตัวเองจากเสียงเก่าๆ ที่เคยบอกว่าคุณไม่ควรมีมากเกินไป และเริ่มเชื่อใหม่ว่า ยิ่งคุณมั่งคั่ง คุณยิ่งสามารถส่งต่อความดีได้กว้างขึ้น เงินไม่ทำให้คนเปลี่ยน แต่ความกลัวต่อเงินต่างหากที่ทำให้เราหยุดเติบโต หก Internal Rewiring เปลี่ยนสายไฟความคิด ถึงเวลาหยุดใช้ ประโยคเก่าๆ ที่ทำให้คุณกลัวเงิน และเริ่มติดตั้งความเชื่อใหม่ที่สนับสนุนอนาคตของคุณ มาเริ่มตั้งแต่วันนี้ หยิบกระดาษขึ้นมาแล้วเขียนลงไปสามประโยค ที่คุณเคยได้ยินเกี่ยวกับเงินในวัยเด็ก มันอาจเป็นคำพูดของพ่อแม่ ครูหรือญาติผู้ใหญ่ เช่น เงินไม่ได้มีไว้เล่น มีมากก็มีเรื่องมาก อย่าใช้หรู เดี๋ยวคนจะหมั่นไส้ จากนั้น ขีดเส้นใต้คำที่ทำให้คุณรู้สึกกลัว เช่น ยาก อันตราย ห้าม ฟุ่มเฟือย ไม่เหมาะสม เพราะคำพวกนี้ คือไฟฟ้ากระตุกในใจคุณทุกครั้งที่มีเงิน ต่อไปให้เขียนประโยคใหม่ ที่คุณอยากได้ยินแทน เขียนเหมือนคุณกำลังพูดกับตัวเองในเวอร์ชั่นที่เติบโตแล้ว เช่น เดิม หาเงินมันยาก ใหม่ ฉันหาเงินจากคุณค่าที่ฉันให้โลกนี้ เดิม อย่าใช้เปลืองเดี๋ยวหมด ใหม่ ฉันใช้เงินอย่างมีเป้าหมายและเก็บไว้เพื่อเติบโต เดิม คนมีเงินมักถูกหมั่นไส้ ใหม่ ฉันสามารถมั่งคั่งและยังเป็นที่รักได้พร้อมกัน นี่ไม่ใช่แค่การเปลี่ยนคำพูด แต่มันคือการติดตั้งระบบความคิดใหม่ให้สมองคุณเชื่อว่าคุณคู่ควรกับเงิน ลองอ่านประโยคใหม่ที่คุณเขียนออกมา แล้วพูดมันออกเสียง ซ้ำสามครั้งด้วยน้ำเสียงที่มั่นคง คุณอาจรู้สึกแปลกๆในตอนแรก เพราะสมองคุณยังไม่คุ้นกับความเชื่อที่สนับสนุนตัวคุณ แต่นั่นแหละ คือสัญญาณว่ามันได้ผล เพราะการ rewiring ไม่ได้เกิดจากแค่การรู้ แต่มันเกิดจากการย้ำจนสมองเชื่อว่าความคิดใหม่นั้นปลอดภัย เทคนิคเสริม ทุกครั้งที่คุณรู้สึกตึงเครียดเรื่องเงิน ลองหยิบประโยคใหม่ที่คุณเขียนไว้ขึ้นมาอ่าน หรือเก็บไว้ในมือถือ วอลเปอร์ สมุดพก เหมือนเป็นยาปรับเคมีความเชื่อ ที่ช่วยคุณเปลี่ยนระบบประมวลผลของสมองในวินาทีสำคัญ จำไว้นะ ความเชื่อใหม่ต้องใช้เวลา แต่ถ้าคุณฝึกทุกวัน คุณจะเริ่มรู้สึกสบายใจ เมื่อเห็นเงินอยู่กับคุณ ไม่ต้องรีบใช้ ไม่ต้องซ่อน ไม่ต้องรู้สึกผิด เพราะวันนี้ สมองคุณกำลังเรียนรู้ว่า ความมั่งคั่งคือบ้านหลังใหม่ที่ปลอดภัยสำหรับเรา เจ็ด Action with Emotion ลงมือทำที่เชื่อมกับหัวใจ การเปลี่ยนความคิดจะไม่สมบูรณ์ ถ้าคุณไม่เปลี่ยนอารมณ์ที่ผูกติดอยู่กับมัน เงินไม่ใช่แค่ตัวเลข เงินคืออารมณ์ที่เราสะสมไว้จากอดีต ความกลัว ความไม่มั่นคง ความรู้สึกผิด ทั้งหมดนี้ฝังอยู่กับเงินอย่างแน่นแฟ้น และวันนี้เราจะไม่แค่เปลี่ยนความคิด แต่เราจะเยียวยาความรู้สึกที่ติดอยู่กับเงินมาตลอดชีวิต ภารกิจคืนนี้ เขียนจดหมายถึงเงินในแบบที่คุณไม่เคยเขียนมาก่อน เริ่มต้นด้วยคำว่า ถึงเงินที่อยู่กับฉันมาตลอด เขียนสิ่งที่คุณอยากพูดออกมาจากใจ ความกลัวที่คุณเคยรู้สึก ความรู้สึกผิดที่เคยแบก คำขอโทษที่คุณเคยผลักมันออกไป คำขอบคุณที่คุณไม่เคยได้พูด แล้วปิดท้ายด้วยประโยคนี้ วันนี้ ฉันพร้อมจะมีความสัมพันธ์ใหม่กับเงิน ความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยความเข้าใจ เคารพและรักตัวเอง จากนั้นเก็บจดหมายนั้นไว้ในที่ที่คุณจะเห็นบ่อย หรือใส่ไว้ในกระเป๋าสตางค์ เพื่อเตือนตัวเองทุกครั้งที่ใช้เงินว่า ฉันคือคนใหม่ที่กำลังสร้างความมั่งคั่งด้วยหัวใจที่ปลอดภัย และถ้าคุณกล้าพอ ลองอ่านจดหมายนั้นออกเสียงเบาๆกับตัวเอง ไม่ต้องกลัวว่ามันจะดูแปลก เพราะในวินาทีนั้น คุณไม่ได้พูดกับเงิน คุณกำลังพูดกับตัวเองในอดีต ที่เคยโดนทำให้กลัว ที่เคยเชื่อว่าเงินคือภัย ที่เคยต้องแสร้งว่า ฉันไม่ต้องการเงินมากนักหรอก เสียงของคุณในตอนนี้ จะกลายเป็นเสียงใหม่ที่แทนที่คำเก่าๆจากวันเก่าๆ มันจะสร้างรอยประสาทใหม่ในสมอง ให้คุณรู้ว่าเงินไม่ใช่ศัตรู แต่คือเพื่อนร่วมทางที่พร้อมเติบโตไปกับคุณ ลองนึกภาพว่า ถ้าเด็กในตัวคุณได้ยินสิ่งนี้ เขาจะไม่ต้องกลัวอีกต่อไป และคุณก็ไม่ต้องซ่อนความมั่งคั่งอีกต่อไป เพราะตอนนี้คุณไม่ใช่คนที่เคยต้องเอาตัวรอด คุณคือคนที่พร้อมจะสร้างชีวิตที่ดีขึ้น จากหัวใจที่เต็มไปด้วยความเคารพต่อตัวเอง แปด Closing with Empowerment จบด้วยพลัง คุณเดินทางมาไกลมากกว่าที่คุณคิด ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือการกลับมาเข้าใจคุณค่าในตัวเอง ที่คุณเคยมองข้าม คุณได้เปิดบาดแผล คุณได้พูดความจริงที่เคยเงียบไว้ และคุณได้เริ่มเยียวยาความสัมพันธ์กับเงิน ที่เคยบิดเบี้ยวด้วยความกลัว นี่ไม่ใช่จุดจบของซีรีส์ แต่มันคือจุดเริ่มต้นของการมีเงินอย่างเป็นอิสระ โดยไม่ต้องรู้สึกผิด ไม่ต้องซ่อนและไม่ต้องชดเชย คุณไม่จำเป็นต้องพิสูจน์ว่าคุณดีพอ คุณไม่ต้องเลือกระหว่าง ความมั่งคั่ง กับความเป็นคนดี คุณสามารถมีทั้งสองได้ในเวลาเดียวกัน เพราะเงินไม่ใช่สิ่งชั่วร้าย มันเป็นเพียงพลังงาน และตอนนี้คุณได้เรียนรู้แล้วว่า พลังงานนั้นจะไปทางไหน ขึ้นอยู่กับความตั้งใจของคุณ วันนี้ คุณมีสิทธิ์เลือกว่าความมั่งคั่งของคุณ จะเป็นสิ่งที่หล่อเลี้ยง ไม่ใช่สิ่งที่หลอกหลอน และขอให้คุณจำไว้เสมอว่า คุณไม่ได้เกิดมาเพื่อหาเงินไปตลอดชีวิต แต่คุณเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตอย่างมีพลัง และปลอดภัย แม้ในวันที่คุณร่ำรวย ทำไมเราถึงเก็บเงินไม่อยู่ แม้ตั้งใจจะเก็บ แต่ก็พังซ้ำ แม้วางแผนดีแค่ไหน แต่สุดท้ายก็จบที่คำว่าใช้ก่อนค่อยว่ากัน คำตอบนั้น ไม่ใช่แค่เรื่องวินัย แต่มันคือกลไกของสมองและลูปทางอารมณ์ที่กำลังควบคุมเราอยู่ อี พี สอง ทำไมเราถึงเก็บเงินไม่อยู่ เราจะพาคุณไปดูว่า สมองของคุณกำลังเข้าใจผิดอะไร ทำไมการออมถึงเหมือนเป็นภัยคุกคามมากกว่าความมั่นคงสำหรับหลายคน และคุณจะแก้ลูปนี้ได้ยังไง โดยไม่ต้องอด ไม่ต้องทรมานตัวเอง ตอนต่อไปจะพาคุณปลดล็อกพฤติกรรมใช้เงินที่คุณอาจไม่เคยรู้ว่า มันไม่ใช่ความผิดของคุณ แต่มันคือกลไกลึกในใจที่ถึงเวลาเปลี่ยน พร้อมหรือยังที่จะเข้าใจว่า เงินที่เก็บไม่อยู่อาจไม่ใช่เรื่องเงินเลยด้วยซ้ำ ขอบคุณที่ฟังมาถึงตรงนี้ พบกับแนวคิดดีๆ ที่ช่วยยกระดับความคิดและชีวิตของคุณได้เสมอ ที่นี่คือ Upgrade Your Mind เปลี่ยนมุมคิด เปลี่ยนชีวิต แล้วเจอกันในตอนหน้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะ สวัสดี